ผมว่าคนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไดมอนด์ครับ อ่าผมผ่านมาแถวนี้พอดี ก็เลยแบบอยากมาอยากอยากมาจอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณคุณมาทำอะไรแถวสยาม
มากินสลัดผัก
อ๋อมากินสลัดผัก
ใช่
วันนี้เลยอยากมาแจมด้วย
เลยอยากมาแจมด้วย
พวกเราก็เช่นกันวันนี้พวกเราก็มากินสลัดกันทุกคนเลย
ได้เดี๋ยวผมโทรตามเพื่อนมา
ใช่เฮ้ยคุณโทรตามเลยไหม
ฮะ
อ่ะ
ได้
งั้นขอขอเสียงหน่อยขอเสียงการโทรเสียงทุกคนเป็นการโทรนะทุกคนขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงจาก Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันครับ เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ไม่คือถ้าสมมติว่าเรา
ยังไง
มายืนกันครบแล้วเนี่ย เราจะต้องแนะนำตัวกัน
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้อะ
โอเคครับ
อ่ะแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว เริ่มจากคุณคุณไดมอนด์เลย
อ่าได้ครับ
คุณแนะนำตัวแล้วครับ
แนะนำตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ ตั้งต้นจาก Last Icon ครับผม
สวัสดีครับปื้มจาก Last Icon ครับผม
สวัสดีครับภูมิ Across the Sky ครับ
สวัสดีค่ะเยไหมจาก New Gen ค่ะ
สวัสดีครับฟิน Across the Sky ครับผม
ครับ เอ่อสวัสดีครับผมรถ Last One ครับ
สวัสดีครับปิ๊ก Across the Sky ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อบูมครับ The Star Idol ครับ สวัสดีครับ ชื่อบูมครับ The Star Idol ครับผม
สวัสดีค่ะ พิงพิงจาก The Golden Song ค่ะ
สวัสดีค่ะ เปรม The Star สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิญเอิญฟาติมาค่ะ จาก The Star Idol ค่ะ
สวัสดีค่ะจันจื้อ The Star สองพันยี่สิบสอง
สวัสดีครับภูมิ The Golden Song ครับ อ่ะสุดท้าย
สวัสดีครับ Diamond Last One ครับ
โอ้โหเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดกันขนาดนี้ เชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วแน่ ทุกคนโอ้โหเสียงกรี๊ดทุกคน เราเนี่ยพร้อมไหมพวกเราพร้อมไหม พวกเราพร้อมนะ ถ้าพวกเราพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมโชว์สุดพิเศษจากพวกเรา Across the Sky ลัดฟ้าล่า
โอ้โห สัญญาณไม่ดีเลย
Check check one two. ขออนุญาตขออนุญาตนะครับรวมพลังแป๊บนึงฮะ ฝากเพลงเต็มแม็กซ์ด้วยนะฮะ
เฮ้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 
ได้โยกนะฮะ
โยกหน่อยมา เธอเธอที่ไรเธอเธอที่ไรกระวนกระวายโดนสะกดใครดึงยังไงใครดึงยังไงไม่เคยจะไม่ไม่สลดลุยเต็มกำลังลุยเต็มกำลังตะโกนดังๆมันสะกดไม่ได้ด้วยเลยก็เอาด้วยกดชนได้เป็นชนชนเลย
ทำตัวแฟร์ทำตัวแฟร์เดินตามเธอแชร์
เธอสลัด
ทำเป็นไม่แค่ทำเป็นไม่แค่ทำเป็นไม่แล
ทำสะบัด
ใครเตือนไม่ฟังใครเตือนไม่ฟังมันไม่มีทาง
มาสกัด
ห้ามเลยทุกคน
รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max
จะมาเธอแป๊บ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 ไม่ให้ใครแหก
เต็ม max max เต็ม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  max แค่นี้ แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max เฮ้ย มาเลยมามาเลยมามาเลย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 
ทำตัวเกเรทำตัวเกเรเธอคงโอเคคงสนุก
คงคิดยังไงคงคิดยังไง
คงคิดว่า
ฉันจะสะดุด
ฉันไม่ได้ hurt ฉันไม่ได้ hurt มันยิ่ง alert ยิ่งสลดสบาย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 เอาไงก็เอาแหละ
ทำตัวแฟร์ทำตัวแฟร์เดินตามเธอแจ๊เธอสลัดทำเป็นไม่แค่ทำเป็นไม่แค่ไม่แลทำสะบัดใครเตือนไม่ฟังใครเตือนไม่ฟังมันไม่มีทางมาสกัดอย่าห้ามเลย รักเธอเต็ม max max เต็ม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  max
คิดจะมาเธอแป๊บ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 ไม่ให้ใครแหก
เต็ม max max เต็ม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  max รักเธอเต็ม max
เธอแป๊บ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 ไม่ให้ใครแหก
max max เต็ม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  max ฉันมีแค่นี้ แต่มีแค่เธออยู่เต็ม max เฮ้เฮ้เฮ้ มาได้มา มาได้มา มาได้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 
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่จบไปชื่อเพลงเต็มแม็กซ์นะครับทุกคน
ชื่อเพลงเต็มแม็กซ์นะครับ ไปหาฟังกันได้นะครับ
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ฮะมาจาก Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ